สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุ เทพนิมิตพยากรณ์ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานในรายการทุกรอบ ท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานในรายการก็มาแล้วเหมือนเดิม กรุณากดแชร์ เมื่อแชร์แล้วก็ตามด้วยชี้แร่น นะและตามด้วยคำถามครับในรายการชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ซึ่ง มีท่านอาจารย์โอเป็นประธานอยู่เหมือนเดิมนะอย่าลืมครับนะเข้ามากันแล้วก็ช่วยกดแชร์ให้ด้วย นะ คนละ 9,999 แชร์ นะเมื่อแชร์แล้วก็ตามด้วยชื่อเล่น นะและตามด้วยคำถามครับ กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น กดแชร์ออกไปนะครับนะคนละ 9,999 แชร์ เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามครับ เข้ามากันได้นะครับนะสำหรับรายการของเราในรอบนี้ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานในรายการอยู่เหมือนเดิมทุกรอบ นะ เข้ามากันได้นะครับนะเข้ามากันได้ครับ กดแชร์ออกไปนะครับนะเพียงคนละ 9,999 แชร์ เมื่อแชร์แล้วก็ตามด้วยชื่อเล่น เข้ามากันนะ ดูที่คำว่าสดด้วย ถ้าไม่มีคำว่าสดแปลว่าเราไม่ได้อยู่แล้วแต่ถ้ามีคำว่าสดอยู่แปลว่าพวกเรายังอยู่นะ เข้ามาครับ เข้ามากันได้นะขอรับนะสำหรับรายการของเราในรอบนี้
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ ข้างหน้านี้ดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปนะคะ การงานการเงิน ความรักโชคลาภสุขภาพ การเดินทาง การศึกษานะคะ ใครอยากดูดวงคนละ1คำถามนะคะ กดไลค์กดแชร์และพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามให้ครอบคลุมระยะเวลา3วันนะคะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน3วันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง3วันเท่านั้นนะคะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ
คือจะบอกอย่างหนึ่งนะคนที่ต้องการดูฤกษ์ยามอ่ะ กับเราอ่ะเกี่ยวกับการสร้างอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย หรืออนุสาวรีย์พิฆเนศหรือจะสร้างอนุสาวรีย์อะไรก็ตามหรือจะไปสร้างสำนักหรือสร้างอะไรก็ตามอ่ะคุณต้องบอกถามอาจารย์ว่าอาจารย์บูชาครูดูดวงและบูชาครูดูฤกษ์และดูองค์ตรวจองค์ตรวจเทพ นะมี3ครูเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องดูวันเดือนปีเพื่อเอามาตั้งในวิชา7ตัว4ฐานเพื่อดูฤกษ์ในการตั้ง1เราต้องเอาวันเดือนปีเกิดของคนที่เป็นเจ้าของดวงมาก่อนไม่ใช่แบบเมื่อวานนี้ผมเจอเข้ามาถามเสร็จแล้วก็เอารูปอะไรไม่รู้มา
ที่ดิน
ที่ดินซึ่งผมบอกว่าต้องเอารูปโฉนดที่ดินมาแล้วคุณต้องบอกว่าคุณน่ะต้องมาดูเป็นดวงแบบ 3,000 ทำไมต้องดูแบบดวงแบบ 3,000 ผมบอกให้เพราะ1เราดูในดวงเสร็จแล้วเราต้องไปดูที่เราต้องดูภาพในที่ดินแล้วผมต้องดูเลขหัวโฉนดแล้วต้องเอาเลขหัวโฉนดนั้นมาคำนวณกับที่ดินแล้วคำนวณที่ดินไม่พอยังต้องมาคำนวณกับวันเดือนปีเกิดของเจ้าของที่ดินว่าจะทำสำเร็จไหมเพราะฉะนั้นมันตีเป็น3ดวงนะครับนะ ทั้งคนทำ ทั้งหัวโฉนดทั้งที่ดิน มันไม่ใช่ง่ายนะครับไม่ใช่แบบวิชาฮวงจุ้ยนะ คุณหาฮวงจุ้ยก็ได้ฮวงจุ้ยคุณให้คนไปดูฮวงจุ้ยทีเนี่ยเขาก็ไปทีนี่เขาก็คิดเป็นหมื่นหมดอ่ะไม่มีหรอกนะคิดต่ำๆอ่ะ
เป็นหมื่นเป็นแสนถ้าคนแบบเป็นหมอดูมีชื่อหน่อยก็เป็นแสน
มีชื่อ
หมอดู ทั่วๆไปอาจจะเป็นหมื่นดูฮวงจุ้ยดูแบบ ชัยภูมิอะไรอย่างเงี้ย
ดาวเหิน ใช่ไหม
มันมีฮวงจุ้ย
ดาวเหินท่านอาจารย์โออุตส่าห์ไปฝึกปือฝีมือมาหลายปีนะ จนสำเร็จวิชาเหล่านี้ผมมาพูดตรงนี้ก็เพราะว่าอยู่ดีๆก็เข้ามาถึงก็จะเอาวันเดือนปีเกิดมาให้ผมดูผมก็นั่งบอกว่าคุณ
ไม่ได้เอาวันเดือนปีเกิดมาเลย เอามาแต่รูปที่ดินน่ะเปล่าๆว่างๆ
ผมบอกมันมีโฉนดไหม นอกจากมีโฉนดแล้วมันจำเป็นจะต้องมีดวงของเจ้าชะตาที่ทำอะไรจะทำเทวาลัยตรงนั้นนะมาครับกดแชร์แล้วตามได้ชีแรนและตามได้คำถามซึ่งมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธาน
ค่ะใคร เข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะข้างหน้านี้นะคะดูไพ่ยิปซีครอบคลุมระยะเวลา3วันเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน3วันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง3วันเท่านั้นนะคะใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะครอบคลุมระยะเวลา3วันนะคะการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาค่ะ
ติดต่อดูดวงได้ที่ Facebook โอ้ สิริกร อภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15 และผมจะบอกว่าอย่างนะมาตรวจเราต้องตรวจก่อนนะ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16
จะตรวจแล้วต้องตรวจอะไรอีกคะ
คือต้องเอาชื่อวันเดือนปีพร้อมเลขโฉนดหัวโฉนดและต้องเอาเชภูมิพื้นที่มาด้วยเราถึงจะตั้งดาวให้ได้เพราะฉะนั้นใครที่จะดูแบบเนี้ยดูแบบโครงการใหญ่ๆมาข้างหลังต้องมาติดต่อถามค่าครูก่อนไม่ใช่ว่าเข้ามาถึงแล้วเอาโยมไอ้วนอย่างงี้งั้น
ถาม ไปเลย
มันไม่ใช่คือมันไม่ใช่มาตั้งคำถามเราต้องดูก่อนว่าดวงสมพงษ์ไหมดวงนั้นจะทำได้ไหมไม่ใช่แบบ มันคือมันเหมือนเจาะลึกลงไปอ่ะเจาะลึกลงไปในดาวเป็นสีไหมหรือเป็นกาลีถ้าเป็นกาลีเนี่ยยังทำไม่ได้ต้องย้ายเป็นสีก่อนใช่ไหม ถ้าได้ย้ายเป็นสีสีนี่หมายถึงการได้มาถ้ากาลีหมายถึงการสูญเสียซึ่งมีท่านอาจารย์โอ้ ผู้ดับดาวกาลีลงได้นะ
ท็อปไปเอาวิธีดูนี้มาจากไหนคะ
ฮะ
คะ
อ้าว ก็ไปเรียนมาไง7ตัว4ไง
อืม
โดยที่มีท่านอาจารย์โอ้ ผู้เรียน7ตัว4มาก่อน <laughs> 7ตัว4ฐานนะมันต้องดูก่อนไม่ใช่แบบมาถึงเฮ้ย
เอาหัวโฉนดเนี่ยนะ แล้วอะไร
เอาเลขมา
เลขอะไร
เอาเลขหัวโฉนดมาทั้งหมดแล้วเอาเลขวันเดือนปีเกิดมา
เลขหัวโฉนด วันเดือนปีเกิดใคร
วันเดือนปีเกิดคนที่จะทำโครงการนี้
แล้วยังไงอีก
คือเอาวันเดือนปีเกิดเขามาดูพอดูเสร็จแล้วใช่ไหมเลขหัวโฉนดเนี่ยเราดูว่ามันเป็นเลขมงคลไหม
อืม
ถ้าบวก3ตัวแล้วไม่เป็นเลขมงคลเราก็จะไม่แนะนำให้ทำแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเลขมงคลเราต้องดูที่ว่ามันส่งเสริมไหมกับคนนี้ไหม
อืม
ผมถึงจะแนะนำให้ทำเพราะบางคนเนี่ยจะทำโครงการใหญ่ๆแล้วไม่สนใจอะไรไม่สนใจว่าโฉนดนั้นเลขร้ายหรือเลขเสียหรือเลขดีหรือเปล่า
อืม อืม
คุณรู้เปล่าวิชาเลขศาสตร์มีความสำคัญ
อืม
บ้านหลังไหนก็ตามเลขที่80ผีเข้าอยู่
ค่ะ
บ้านผีสิง เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะคนที่อยู่จะเดือดร้อนเป็นโรคภัยไข้เจ็บเว้นแต่ จะเป็นบ้านของร่างทรงองค์เทพเป็นคนที่ทำพิธีกรรมหรือสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา
ตำหนัก ตำหนักทรงตำหนักทรงสำนัก
ใช่นะ มาครับนะคือที่ผมมาพูดตรงนี้ก็เพราะว่าปัญหามันก็คือว่าการโทรเข้ามาถามได้แต่คุณต้องถามก่อนว่าค่าครูเท่าไหร่ทำแบบไหนไม่ใช่โทรเข้ามาแล้วจะเอาให้ได้อย่างเดียวโดยที่ว่าเราไม่รู้ต้นสายปลายเหตุเหมือนกับว่าต้นสายปลายเหตุคืออะไรเหมือนคนตั้งโจทย์ขึ้นมาเป็นคอมพิวเตอร์ไปเลย
เดี๋ยวไปฉี่แป๊บนึง
นะครับกดแชร์ออกไปนะครับนะคนละ 9,999 แชร์เมื่อแชร์แล้วก็ตามด้วยชื่อเล่นนะและตามด้วยคำถามครับนะ คือเนี่ยแหละ นะบางทีเนี่ย ผมก็อยากจะบอกนะว่าการดูสิ่งเหล่านี้ ถ้าไม่มีการบูชาครูผมก็ไม่ดูเพราะมันปวดลูกตาผมบอกแล้วว่าครูผมท่านเตือนว่า ถ้าไม่บูชาครูก็ดูไม่ได้นะหรือไม่ดูเลยถ้าดีกว่า นะ กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับถามได้เพียงคนละ1คำถามเท่านั้น นะสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ครับ กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามครับ นะอย่าลืมครับเข้ามากันได้เอาละเวลาก็ใกล้จะหมดลงแล้ว ผมกับอาจารย์โอ้ก็ไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ